โลกของคนรักสัตว์แปลกในวันนี้นะครับ เราขอนำเสนอ เป็นตุ๊กแกยักษ์นะครับ ที่เรียกว่า New Caledonia Giant Gecko นะครับ หรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือไลชี่ แห่ง New Caledonia ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆนะครับ เป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของแปซิฟิก ตัวไลชี่นี่นะครับ หรือลีชี่นี่นะครับ ความยาวประมาณ แปดถึงสิบ นิ้ว มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ปี เป็นตุ๊กแกขนาดใหญ่นะครับ ชอบนอนเวลากลางวัน ชอบร้องส่งเสียงในเวลากลางคืน ก็คือสื่อสารกันนะครับ เขาจึงนิยมบอกกันว่าให้เลี้ยงเป็นคู่นะครับ มีราคาแพงเพราะหายาก นะครับ ผู้ที่ให้คำอธิบายเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ก็คือจอร์จ คูเวียนะครับ ซึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เขาก็ได้ให้คำจำกัดความเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ ซึ่งอาศัยอยู่ในแถบนิวแคลิโดเนียน ซึ่งเป็นป่าทึบนะครับ อาหารที่มันชอบก็พวกแมลงที่มีขนาดเล็กๆนะครับ แมงมุม ผลไม้บางชนิดนะครับ ที่อยู่ในป่า แล้วก็ มันก็จะหากินในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันก็จะนอนเล่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยม มากๆ